สวัสดีครับ พบกับก๊อฟทาง Channel YouTube Lonely Golffy ครั้งแรกนะครับ ก็วันนี้หลักๆช่องของก๊อฟเนี่ยก็จะมาแนะนำหนังซีรีส์หรือว่าพากินพาเที่ยวหรือไลฟ์สไตล์หลายๆอย่างเนาะสำหรับใครก็ตามที่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ ด้วยตัวคนเดียว ด้วยความที่ก๊อฟทำเพจหนังมานานเนาะประมาณ 10 ปีได้ละกับเพจ Cinema Paradiso by Golffy เพราะฉะนั้นคอนเทนต์แรกของช่องเลยจะขอเป็นการแนะนำหนังและซีรีส์ก่อนนะครับสำหรับเรื่องแรกที่จะถือว่าเป็น เรื่องเปิดโรง ปฐมฤกษ์ปฐมทัศน์สำหรับ channel นี้ก็คือซีรีส์ Netflix Original จากประเทศเม็กซิกันนะครับนั่นก็คือเรื่อง High Heat หรือชื่อไทยว่าระอุ ซึ่งเป็นซีรีส์ปี 2022 นี่เอง และเพิ่งลง Netflix เมื่อ ไม่นานมาเท่าไหร่นะครับ ก็เรื่องนี้เนี่ย อย่างแรกเลยก็ต้องบอกก่อนเลยคือมันมีความยาวทั้งหมด 39 ตอนจบ ยาวใช่ไหม แต่ว่า ความยาวของตอนแต่ละตอนนะครับ มันจะอยู่ประมาณ 30-40 นาที เพราะฉะนั้นมันก็เลยพอดูได้เพลินๆเรื่อยๆเนาะแล้วก็ซีรีส์ด้วยความที่ซีรีส์มันก็มองว่ามันสนุกอะ่ะ มันเป็นความสนุกที่กลมกล่อมของมันนะ ถึงแม้ว่านักวิจารณ์ส่วนใหญ่จะไม่ชอบ แล้วก็คนดูหลายคนจะรู้สึกว่ามันสุด มันจะหมูไม่ไปไก่ไม่มาจะนู่นจะนี่จะนั่นมันมีอะไรที่มันเยอะแยะสัพเพเหระหลายสิ่งรวมอยู่ในซีรีส์เรื่องเดียวอะไรเงี้ย มันก็เลยอาจจะดูมั่วๆไปนิดนึง แต่ส่วนตัวกับเราเนี่ยก็มองว่ามันสนุก ถ้าเกิดใครที่เคยเวลาดูหนังอ่ะแล้วเราจะเห็นว่าแบบตัวละครชอบดูหนังพวก soap opera ของ Mexico อ่ะ ก็จะเข้าใจเลยว่ามันก็แนวๆนั้นแหละ เข้าใจแล้วว่าทำไมตัวละครมันติดซีรีส์ติดละคร soap opera ของ Mexico คือมันมีความน้ำเน่าอยู่ในนั้น แต่ในความน้ำเน่าเนี่ยจริงๆก็ต้องบอกกันเลยว่า High Heat อ่ะจริงๆเนื้อเรื่องของมันอ่ะมันเป็นเรื่อง แนวสืบสวนสอบสวนคดีฆาตกรรม นะ แต่มันมีความน้ำเน่าอยู่ในนั้นงงไหม ก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยว่าการเล่าหนังของก๊อฟหรือการแนะนำซีรีส์เนี่ยก๊อฟจะเป็นการเล่าแนะนำ โดยที่จะพยายาม spoil ให้น้อยที่สุด ไม่ได้เล่าตั้งแต่1ถึง10เนาะก็จะเป็นการพูดถึงหนังหรือซีรีส์เรื่องนั้นๆ แล้วก็ ความประทับใจความชอบส่วนตัวหรือความคิดเห็นที่มีต่อซีรีส์หรือหนังเรื่องนั้น นะครับโอเคเมื่อเราทำความเข้าใจกันแล้วก็มาต่อเนาะสำหรับเรื่องย่อของ High Heat เนี่ย มันจะเล่าเรื่องราวของหนุ่มที่ชื่อว่าปอนโซ ปอนโซเนี่ยเป็นหนุ่มนักระบำเปลื้องผ้านะครับ รับประกันได้เลยถึงความเร่าร้อนของเขา <laughs> ที่อยู่ๆวันหนึ่งเขาจะจำเป็นต้องแฝงตัวเข้าไปทำงานในสถานีดับเพลิงแห่งหนึ่งในกรุงเม็กซิโกซิตี้เพื่อสืบสวนหาสาเหตุการตายของพี่ชายฝาแฝดของเขา ซึ่งน่าจะเชื่อมโยงกับอดีตฆาตกรคนหนึ่ง ซึ่งเป็นฆาตกรต่อเนื่องเมื่อสมัย 25 ปีที่แล้วได้มั้ง แล้วปูมหลังของครอบครัวของเขาเนี่ยก็อาจจะเกี่ยวข้องกับอดีตฆาตกรคนนี้ด้วย ซึ่งเรื่องราวมันก็จะค่อยๆเปิดโปงขึ้นมาทีละนิดทีละนิดนะครับ ควบคู่ไปกับตามล่าหาความจริงของปอนโซเนี่ยมันก็จะ สืบลึกลงไปถึงความลึกลับดำมืดเรื่อยๆ กับความวุ่นวายอลหม่านที่เกิดขึ้นในสถานีดับเพลิงแห่งนี้นะครับ ก็คือมันจะมีความนัวเนียหลายสิ่งทั้งด้านมืดของมนุษย์ แต่ว่าหนังก็คือจะซีรีส์มันก็จะเน้นไปในเรื่องของรักสามเศร้าที่ พันกันเป็นไหมพรมเลยอ่ะ มันก็จะมีแบบถ้าตัวละครตัวไหนโผล่มาในเรื่องรับรองได้เลยว่าทุกตัวจะต้องมีซีนเป็นของตัวเอง มันก็จะมีเรื่องราวของรักสามเศร้าทั้งตัวปอนโซเองกับเพื่อนร่วมงานสาว รักสามเศร้าวุ่นวายระหว่างชายชายที่มีผู้หญิงมาคั่น รักซับซ้อนแบบหญิงรักหญิงที่มีผู้ชายเข้ามาเติมเต็ม แล้วก็รักที่ยังไม่สามารถก้าวข้ามผ่านอดีต รักลึกลับ รักซับซ้อน หรือจะเป็นรักแบบมีอุปสรรคทั้งจากครอบครัวหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บนะครับ เห็นไหมอย่างที่เขาบอกก็คือว่า 39 ตอนมันมี อรรถรสมากๆ มันไม่ได้มีแค่เรื่องราวของการ สืบสวนสอบสวน มันอาจจะเริ่มต้นเป็นหนังเป็นซีรีส์ระทึกขวัญเนาะ แต่พอเอาจริงๆไส้ในของมันอะมันก็จะมีความ erotic เซ็กซี่ พอกำลังจะฟินๆอยู่อ้าว ตัดฉับเข้าแบบ part โรแมนติกที่มีทั้ง comedy แล้วก็ดราม่าก็พริบตาอีกแป๊บหนึ่ง ก็กลับไปร่วมลุ้นกับการภารกิจของทีมกู้ภัย เพราะว่าในเรื่องมันเป็นเรื่องราวของทีมดับเพลิงนะครับ แล้วก็สักพักที่อยู่กำลังจะเริ่มลุ้นกับการกู้ภัยอ้าวตัดกลับไป แนว feel good สร้างแรงบันดาลใจเฉย อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีความว่าแบบเฮ้ยแก สักทางไหม แต่เอาจริงๆแล้วพอดูไปเรื่อยๆมันก็อรรถรสดีอะเป็น 39 ตอนนี้เราใช้เวลาดูแค่ประมาณแบบวันสองวันน่ะ เพราะมันติดติดมากๆติดแบบ อ่ะ ไหนเราจะต้องลุ้นถึง ใครคือฆาตกรตัวจริง มาลุ้นว่า เรื่องราวความรักแต่ละคู่มันจะไปลงเอยยังไง หรือว่าภูมิหลังของปอนโซเกี่ยวข้องยังไงกับอดีตฆาตกรต่อเนื่องคนนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็ สิ่งที่ก๊อฟชอบอีกอย่างหนึ่งคือตัวละครทุกตัวมันจะมีความลับของเขาอยู่อะแล้วมันจะเป็นความลับที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่มีตัวละครตัวไหนที่เราจะเชื่อได้ 100% ทั้งที่กำลังเล่าเรื่อง feel good อยู่นะแต่มันก็จะเป็น feel good ที่เราแบบเอ๊ะ แกล้งเปล่าวะ หนังกำลังแกล้งเราอยู่หรือเปล่าซีรีส์กำลังแกล้งเราอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันจะมี feeling เนี้ยตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับคือตอนแรกเลยอะเขาก็เห็นหน้าปกเนาะมันก็จะเป็นรูปเซ็กซี่เซ็กซี่อย่างที่เห็นนะตอนแรกก็คิดว่ากะจะเปิดดูผ่านๆแบบเห็นพระเอกหล่ออะไรอย่างเงี้ยแถมรูปโปรโมทก็แบบสายเซ็กซี่โชว์กล้ามแน่นแบบของหนุ่มนักดับเพลิงอะไรประมาณนี้บวกคำโปรยเรื่องย่อว่ามันเป็นเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมสืบสวนสอบสวนเข้าทางว่ะ ยังไงฉันต้องดูอะไรเงี้ยไม่คิดว่าจะทนดูได้จนจบแต่แรกแหละเพราะว่าพอเห็น39ตอนเนาะมันก็รู้สึกว่าแบบฉันต้องสู้ชีวิตขนาดนั้นเลยเหรอกับการที่ต้องดูอะไรเงี้ยแต่เอาจริงๆพอดูแล้วมันก็ติด แล้วก็ไม่ได้รู้สึกเสียเวลาชีวิตมากเลยอ่ะ มันก็แปลกดี <laughs> มันก็จะเป็นอรรถรส ที่มันก็จะมีความคล้ายๆละครหลังข่าว ของไทยเราเหมือนกันนะมันก็จะมีความน้ำเน่าของมันอยู่อะไรประมาณเนี้ย มาว่ากัน ในเรื่องของ part แรกก่อนละกันเป็นก็คือ part สืบสวนเอาจริงๆ part เนี่ยมันเป็น part หลักแหละครับ ที่ทำให้ตัวละครทั้งหมดมาเจอกันเนาะซึ่งซีรีส์อาจจะมีความ เบียวบ้างแล้วกัน ในตรรกะหลายอย่างที่ชวนเอ๊ะอะ ฮะหาอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่รวมๆ part นี้พี่ว่า ก็ว่า มันก็ทำได้ดีนะครับในการสร้างตัวละครที่เราไม่สามารถไว้ใจหรือเชื่อใจใครได้เลยสักคนอะไรเงี้ยทุกคนดูมีความลับมีปม หรือมีอะไรที่เหมือนการกระทำของแต่ละคนนะมันมีการหวังผลที่ทำให้เรารู้สึกชวนสงสัย แล้วหนังแล้วซีรีส์เนี่ยมันจะค่อยๆเฉลยออกมาทีละเปราะทีละเปราะถึงปมลับของแต่ละตัวอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พาเราไปสำรวจความดำมืดของ จิตใจของตัวละครต่างๆได้โอเคเลยแหละ แล้วก็ตัวละครมันก็เลยออกมาเทาๆ ไม่มีใครขาวสุดไม่มีใครดำสุด แม้จะเดาทางไม่ยากเท่าไหร่ว่าใครคือฆาตกรหรือใครเกี่ยวข้องอะไรกันยังไงอะไรเงี้ย แถมจริงๆซีรีส์มันเฉลยตัวฆาตกร เร็วด้วยตั้งแต่ต้นซีรีส์เลยนะ แต่มันก็จะยังมีอะไรให้ลุ้นต่อหรือว่าอยากจะมีความที่อยากติดตามต่อว่าจริง ความจริงที่มัน ยังซ่อนอยู่อ่ะมันจะเป็นยังไงซึ่งถ้าใครได้ดูงานระทึกขวัญสืบสวนจริงๆจังๆอะไรเงี้ย อาจจะรู้สึกลำใหญ่อ่ะเพราะว่าแบบพอเข้า part สืบสวนอยู่ดีๆมันตัดไป part เซ็กซี่ สักพักเข้า part สืบสวนอีกรอบ ตัดไป part ป้าข้างบ้านอย่างเงี้ย มันก็เข้าใจได้ว่าผู้คนบางผู้ชมบางกลุ่มก็จะไม่ชอบอ่ะ แล้วก็ทำไมนักวิจารณ์ส่วนใหญ่ถึงเทคะแนนลบให้กับซีรีส์เรื่องนี้นะครับสำหรับใน part ความรักอันนี้บอกเลยว่านัวมากแม่ คือซีรีส์เนี่ยเลือกจะหยิบความรัก ในทุกมิติเลย ผ่านตัวละครทุกตัวที่เกี่ยวข้องกับสถานีดับเพลิงที่นี่ครับ มาเล่าโดยแบบ อยากได้มิติไหนคือซีรีส์เรื่องนี้จัดมาหมด โดยส่วนใหญ่จะเน้นไปที่รักสามเศร้าจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งก็ชอบนะ ถึงมันจะดูโดดออกไปจากเส้นเรื่องหลักอยู่บ้าง แต่มันก็เหมือนการนั่งดูชีวิตเพื่อนบ้านอ่ะ โดยเฉพาะแบบตัวละครมันก็จะมีแบบ ตัวละครป้าข้างบ้านที่เราไม่คิดว่า นางจะเข้ามามีบทบาทสำคัญ ใน การสืบสวนสอบสวน หรือว่าบทบาทสำคัญกับสถานีดับเพลิงแห่งนี้อยู่ๆนางก็มีเว้ย <laughs> ก็แปลกดีแล้วกันประมาณนั้นอ่ะ คือหนังมันเหมือนสะท้อนให้เห็นอะว่าในสถานที่เดียวกันนะครับ ในขณะที่ชีวิตของคนคนหนึ่งกำลังดำเนินไปแบบเนี้ย แต่อีกคนนึงก็จะมีชีวิตของตัวเองไปอีกอย่างหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย สำหรับในเรื่องของ part ความรักมันก็ต้องมีเรื่องของความเร่าร้อน ซึ่ง ตรงนี้ก็บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มดีกรีความเร่าร้อนคือ จัดหนัก เดือดและระอุสมชื่อซีรีส์มาก ถอดเป็นถอดแล้วขยัน love scene กันเก่งมากๆ คือแบบ ผู้ชายก็ถอดเก่ง ผู้หญิงก็ถอดเก่งอะในเรื่องอะพูดอย่างนี้ดีกว่า <laughs> ในความเซ็กซี่เนี่ยในเรื่องเนี่ยก็ยัง เล่าในมุมบวก แล้วก็มุมลบ ที่ความรักเนี่ยมันมานำทางชีวิตพวกเขาเหล่านี้ยังไง อย่างที่ก็บอกคือมันจะเป็นงานที่อิ่มดีอะมันมีทุกรส ทั้งหวานอมขมเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ยังสอดแทรกแง่คิด แล้วก็แรงบันดาลใจ ดีๆใส่เข้ามา แม้ก็จะ รู้สึกว่ายัดเยียดอยู่บ้างนะ แต่ว่าสายดราม่า feel good ใจฟูอะไรเงี้ยก็อาจจะปริ่มบ้าง แล้วก็ ยกเว้นว่าพอกำลังฟินๆอยู่กับ part ใด part หนึ่งอะไรเงี้ยอยู่ๆมันก็ตัดฉับกลับมาเป็น part สืบสวน หรือเป็น part ดราม่าระทึกขวัญอีกแล้ว บอกเลยว่าแบบ การดูซีรีส์เรื่องนี้39 ตอนมันคือเหมือนการนั่งรถไฟเหาะที่ยาวนานมากอ่ะ มันก็เดี๋ยวพาเราเหินขึ้นเหินลงอะไรประมาณเนี้ย มันก็จะมีความ บ้าบอของมันอยู่อะไรเงี้ย แต่ความบ้าบอเนี่ยมันคือความสนุกนะก็บอกเลย แล้วก็ภาพรวมเนี่ย feel มันอย่างที่ก็บอกคือมันจะเหมือนดูละครน้ำเน่าหลังข่าวที่มีแซมเรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่อง เข้ามาพอเป็นน้ำจิ้มเป็นกระใส เนาะแนะนำกันคร่าวๆเนาะแล้วก็อยากให้ไปลองหาดูกันใน Netflix นะครับในชื่อ High Heat หรือชื่อไทยว่าระอุนะครับซึ่งอาจจะต้องพอมีเวลาสักหน่อยเนาะพอเตือนก่อนนะว่ามันความยาวมันทั้งหมด39ตอน แล้วก็เรื่องราวมันก็จะมีการเล่าแบบสวิงสวายมากแต่นักแสดงงานดีทุกคนเนี่ยงานดีทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย แต่แล้วก็ถ้าปล่อยใจไหลๆไปกับเรื่องได้ ก็จะสนุกไปกับมันเองนะก็ว่าแล้วก็แต่นั่นแหละกลุ่มที่สับซีรีส์เละเทะอย่างนี้ก็บอกมันก็มีไม่น้อยเหมือนกันแล้วก็ มันก็ทางใครทางมันนะก็ว่านะเรื่องแบบเนี้ยก็คือมันก็ต้องดูด้วยตาตัวเองแหละว่า เราจะถูกจริตกับซีรีส์หรือหนังแบบนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ย ที่จะต้องโค้ดบอกไว้ก่อนก็คือว่า ซีรีส์มันก็จะมีการพูดถึง LGBTQ+ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันทั้งแบบชายชายและแบบหญิงหญิง ซึ่ง เกร็ดเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับก็คือว่ามันมีความเก๋อยู่ที่ ตัวละครที่เล่นเป็นเกย์ในเรื่อง แต่ในชีวิตจริงอ่ะเขาเป็นชายแท้ที่คลั่งรักภรรยามากในชีวิตจริงแต่ในขณะที่ตัวละครที่เล่นเป็นหนุ่มเพลย์บอยในซีรีส์นะครับตัวจริงเขาก็แบบ เป็นเกย์อย่างเปิดเผย แล้วก็ ถ้าตาม IG ของเขาจะเห็นว่าเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่คลั่งรักแฟนมากเหมือนกันมันก็เป็นการเหมือนการสลับบทบาทกันเนาะระหว่างผู้ชายแท้มาเล่นเป็นเกย์ แล้วเกย์มาเล่นเป็นชายแท้ในเรื่องอะไรเงี้ยซึ่งทุกคนก็ ซึ่งก็ว่ามันเป็นอะไรที่ เขาดูให้โอกาสในเรื่องของ การเปิดกว้างทางการแสดง ได้ค่อนข้างโอเคทีเดียวอะไรเงี้ย สำหรับการรีวิวแนะนำซีรีส์ครั้งแรกและเป็นการเปิดช่อง Lonely Golffy ครั้งแรกหวังว่า เพื่อนๆจะถูกใจ เนาะก็คือครั้งนี้ครั้งแรกมันก็จะมีความติดติดขัดขัดนิดนึงเพราะเขาเองก็เพิ่งอยู่หน้ากล้องเพิ่งลองหัดพูดอะไรเงี้ยปกติก็จะ เขียนรีวิวผ่านตัวหนังสือมาตลอดเนาะถ้าเกิดใครตามเพจ Cinema Paradiso by Golffy ของกอบมานานก็จะ เห็นกันเราก็รู้จักกันผ่านตัวหนังสือมาเนาะครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่เราจะมาคุยกัน ผ่านเห็นหน้าตาแล้วก็ได้ฟังเสียงกันก็ถ้าเบื่อเบื่อก็เปิด ฟังเสียงก็พูดไปเรื่อยๆก็ได้ เวลารถติดหรือนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ชอบยังไงก็ กด subscribe ช่อง Lonely Golffy ก็ไปด้วยนะครับใน YouTube แล้วก็ติดตามเพจ Cinema Paradiso ของกอบต่อด้วยนะครับ หวังว่าการให้เห็นคลิปนี้ก็คงจะไม่ได้หนีกันไปไหนเนาะขอให้ยังอยู่กันต่อไปแล้วกันนะถ้าเกิดสมมติผลลัพธ์มันโอเคยังไงก็ คลิปต่อไปมีแน่ แล้วก็สำหรับช่อง Lonely Golffy เนี่ยก็อย่างที่ก็บอกก็คือว่า จะไม่ได้มีแต่เรื่องของการรีวิวหนังหรือว่ารีวิวซีรีส์อย่างเดียวนะครับ ก็ อย่างที่ก็บอกคือก็จะเน้นในเรื่องของการ กิจกรรม activity lifestyle ของคนที่ใช้ชีวิตคนเดียวเป็นหลักเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องของ การพาทุกคนไปเที่ยว ไปเที่ยวคนเดียว กินข้าวคนเดียวเป็นยังไงอะไรยังไงเพื่อจะได้ให้ทุกคนเห็นว่าการใช้ชีวิตคนเดียวมันเป็นเรื่องที่ปกติมากๆ แล้วคุณก็สามารถฟินและสนุกกับการที่ใช้ชีวิตคนเดียวได้ ถ้าคุณเป็นสายนี้ติดตามช่องก็ไปนะครับ Lonely Golffy บ๊ายบาย.